การศึกษาคือความเจริญงอกงาม ยิ่งแสวงหาความรู้ ศาสตร์แห่งศิลป์ และวิทยาการที่ล้ำหน้าได้มากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งเปิดโอกาสเชื่อมโยงสู่มิติใหม่ของการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด การบ่มเพาะความรู้จึงต้องออกแบบอย่างเข้าใจความต้องการของสังคม โดยอาศัยการบูรณาการศาสตร์เพื่อขยายขอบเขตองค์ความรู้ เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่ตรงกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร รายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน เรามุ่งเน้นการบริหารจัดการศึกษาให้ครอบคลุมในทุกศาสตร์ ทุกกลุ่มสาขามายาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ รองรับการต่อยอดทางการศึกษา ทั้งในระดับปริญญาโท ปริญญาเอก และประกาศนียบัตรบัณฑิตกว่า หนึ่งร้อย หลักสูตร ครอบคลุมทั้งหลักสูตรภาษาไทย และหลักสูตรนานาชาติ อีกทั้งยังมีหลักสูตรระยะสั้นสะสมหน่วยกิตที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และตอบสนองความต้องการของผู้เรียน ที่รวมไปถึงหลักสูตรฝึกอบรมระยะสั้น ที่สามารถโอนเทียบรายวิชาเข้าสู่ระบบการเรียนหลักสูตรบัณฑิตอื่นๆได้ในอนาคต ด้วยหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาที่ครอบคลุมทุกมิติ ทั้งสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ วิทยาศาสตร์สุขภาพ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เรามุ่งสร้างองค์ความรู้ใหม่สู่ผู้เรียน รวมถึงสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในอนาคต
นะคะเขาไปศึกษาตัวอินฟลูเอนเซอร์เลยไม่ใช่แค่ตัว
เพื่อเตรียมความพร้อมการเป็นประชากรโลก ที่มีคุณภาพในระดับประเทศและระดับสากล
เรามองว่าจำหน่ายตรงเนี้ยอิ่มแน่ๆแล้วก็บางทีเราต้องมีแบบว่า
เราสร้างบัณฑิตและพัฒนากำลังคนทุกช่วงวัยให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ออกแบบหลักสูตรด้วยแนวคิดแบบบูรณาการศาสตร์ เพื่อสร้างสมรรถนะที่รองรับเทคโนโลยีและการเปลี่ยนแปลงในอนาคต สร้างผลลัพธ์การเรียนรู้ทั้งด้านความรู้ ทักษะ จริยธรรม คุณลักษณะ ร่วมสนับสนุนผู้เรียนด้วยทุนการศึกษา สิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันในระดับสากล พร้อมสร้างงานวิจัยและบุคลากรคุณภาพสู่สังคม บ่มเพาะผู้เรียนให้เติบโตสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้ส่งต่อความรู้ทางปัญญาสู่สังคม